สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ สวัสดีเช้านี้นะครับทุกคนนะครับแมงกะบี้ตื่นมานะครับก็ รีบซักผ้านะครับเพราะว่าวันนี้ แดดดีครับทุกคน นะฮะ แดดเปี้ยเลยนะครับทุกคนต้องใช้ ช่วงเวลานี้ในการรีบซักผ้า เพราะว่าเราไม่รู้ว่า ช่วงเวลาไหนที่ฝนจะตก นะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ป่าสักข้างๆบ้านนะครับ ซึ่งจุดบริเวณนี้ผมได้ทำความสะอาดก่อนไปถ่ายลิเกเนาะเนี่ย เห็นไหมครับมันก็จะโล่งๆนะครับ ตอนแรกที่ไม่ทำก็หญ้ารกถึงถึงนี่เลยนะครับผม อันนี้ผมก็ได้ดายหญ้าก่อนที่จะได้ไปถ่ายลิเกรอบที่แล้วนะครับ นี่ครับดอกไม้นะฮะ เดี๋ยวค่อยหาไม้มาปักนะครับเพราะว่า เอ่อมันเป็นพันธุ์สูงนะครับ บางบางต้นก็ไม่รอดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขยับต้นที่มันอยู่ข้างในเนี่ยเข้ามาอยู่ข้างนอกนะครับ นะครับดาวเรืองนะ ท้องฟ้าแจ่มใสมากนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะหาเวลานะครับ นะ ในการเคลียร์ที่บ้านนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเตรียมราวตากผ้าแล้วนะทุกคนเพราะว่า ใส่เครื่องซักผ้าอยู่ ค่อยๆซักครับ ค่อยๆซักผ้า อันนี้คือซักเสร็จแล้วนะครับเหลือซาวน้ำตัวนี้ซักรองเท้า ผมเอาแปรงขัดก่อนนะ เอาแปรง ขัดก่อนที่จะปั่นอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็โอเคเนาะนะครับก็เดี๋ยว เอ่ออันนี้คือซักอีกชุดหนึ่งนะครับเพราะว่าเครื่องซักผ้ามันใส่เยอะเนี่ยมันจะ มอเตอร์มันจะ ไม่แรงเหมือนเหมือนจะไม่ได้ซักนะต้องเอาแบบพอดีพอดีนะครับ นี่ก็โซนข้างหลังนะทุกคนนะ ก็ร่มรื่นนะครับข้างหลังมันเป็นสวนนะครับ จุดเอ่อตรงนี้เนาะที่ที่ผมจะทำ ตัวตัวบ้าน หลังน้อยนะครับอยู่ตรงนี้นะ นะครับอยู่ตรงนี้เนี่ยผมเอาดินมาโถมนะฮะเห็นไหม คือเราเราจะยกพื้นสูงครับทุกคน นะครับ ก็รอเงินออกก็จะไปสั่งเสาปูนมา เอ่อหกเสานะครับทุกคน นะครับหลังเล็กครับทำเหมือนรีสอร์ทหลังนึงอะน้อยๆนะฮะ เอาไว้แค่พออยู่อาศัยก่อนนะครับค่อยๆขยับขยายไป นะครับผม ค่อยๆทำไปนะฮะ อันนี้ต้นสักของเราเดี๋ยวก็ต้องตัดออกนะครับตรงนี้นะ ตัดเพื่อที่ต้องใช้ไม้นะครับ อันนี้ขนุนมันเม็ดมันงอกเองนะ เม็ดมันงอกมันขึ้นเองนะครับเนี่ยตัวนี้นะ อันนี้มันขึ้นสองต้นคู่เลยนะเนาะ นะครับ ขึ้นคู่เลยนะ งอกเร็วนะทุกคนขนุนนะ <laughs> เอาหวานหวานไว้ปุ๊บมันมันก็งอกเลยนะช่วงนั้นฝนตกเยอะมากๆเลยครับ ขนุนมันก็เลย ขึ้นไวนะครับ แต่ตรงนี้ต้องต้องย้ายนะเพราะตรงนี้มันมันไม่ได้อยู่ในเขตบ้านผมนะตรงนี้นะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวนะครับแมงกะบี้จะไป อ่าซื้อนะครับกาแฟกินนะครับที่เซเว่น โอเคครับเดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟกินกันนะครับผม ครับตอนนี้แมงกะบี้ก็สั่งกาแฟมาแล้วนะครับ อยู่นี่นะครับ ได้กล้วยมาสองลูกนะครับแล้วก็มี นม เอาไปให้เจ้าหม่อม มันก็คือนมจืดนะครับ นี่ ถ้าสัตว์กินอ่ะ มันจะเหมาะนะทุกคนนะสำหรับนมจืดสำหรับความรู้นะครับ คน อย่ากินเยอะนะครับนมโคสดอ่ะเพราะว่า นมสัตว์กับนมนมคนมันไม่เหมือนกันนะครับ นมเนี่ยมันเหมาะสำหรับสัตว์นะครับ อันนี้สบู่นะครับ นะครับเดี๋ยวเรากินกาแฟกัน โอเคครับก็เช้านี้ก็ได้กินกาแฟนะครับ ตอนแรกผมว่าจะชงกาแฟนะแต่ว่ากาแฟมันหมด กาแฟชงหมดนะครับ เดี๋ยวต้องซื้อกาแฟชงไปไว้นะครับทุกคนมันหมดนะครับ ก็กินกาแฟเสร็จนะครับก็จะกลับไปที่บ้าน ไปตากผ้านะ ซักผ้าตากผ้านะครับแดดอย่างนี้แป๊บเดียว ประมาณ สองชั่วโมงก็แห้งแล้วนะครับแค่ชั่วโมงเดียวก็แห้งแล้วครับ กล้วยครับทุกคน กล้วย อืม กินกล้วยกินกาแฟ อืม โอเค อันนี้ลูกเล็กนะฮะลูกเจ็ดบาท กินกล้วยได้แต่อย่ากินเยอะนะครับ ผมก็กินแค่สองลูกนะ นะครับสองลูกสิบสี่บาทก็กำลังดีนะครับ กล้วยหอมอ่ะมันก็มีอ่า เป็นสมุนไพรเหมือนกันนะครับเป็นรักษาโรคเหมือนกัน กล้วยที่น้ำตาลเยอะที่สุดก็คือกล้วยไข่นะครับ ไม่ใช่กล้วยหอมนะ กล้วยไข่น้ำตาลเยอะที่สุดนะครับ กล้วยหอมถ้ากินเยอะน้ำตาลก็เยอะเหมือนกันแต่เรากินพอประมาณ อืม
แขวนแกไม่พอนะเอาไปเติมนะแล้วก็ส่งหน้าก๊อฟก่อนให้ด้วย สั่งมาแล้วบอก ยังง่ายอย่างเดียว
ไปอีกลูกหนึ่งครับ ลูกมันไม่ได้ใหญ่ อยู่บ้านก็ทำคลิปส่วนตัวอยู่บ้านแล้วก็ทำคลิปเล่าข่าวแล้วก็ตัด คลิปช็อต ลงให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ อืม ก็นะครับ ซักผ้าเสร็จเนาะ นะครับก็จะล้างรถนะครับเมื่อวานโอ้โหรถ สภาพแย่มาก ลุยขี้โคลนมาครับโอ้โหสงสารรถมากนะเมื่อวานไปร้าน อัดฉีดแล้วมันปิด มันมีร้านไอ้ที่ล้างเองอ่ะแต่ผมไม่ล้างผมล้างที่บ้านดีกว่าถ้าเกิดว่าล้างเองอะนะ โอเคเลย นี่เราก็จะเก็บนะครับเปลือกกล้วยนะครับ เก็บอันนี้หลอดนะครับไปทิ้งขยะนะครับทุกคน ส่วนแก้วนะครับเราก็จะเก็บกลับไปที่ ที่บ้านนะครับเพราะว่ายังมีน้ำแข็งอยู่ เอาไปกินน้ำแข็งนะครับทุกคน ไป โอ้ย ดูรถนะครับทุกคน ดูไม่ได้เลยนะครับเละไปหมดนะครับสงสารรถมาก ไม่หล่อเลย นะครับเดี๋ยวจะกลับไป ล้างรถให้หล่อๆนะครับ เดี๋ยวไปซื้อเปียกหน่อยทุกคน นะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อเปียกกันนะครับไปให้เจ้าหม่อมนะฮะ คือที่เซเว่นอ่ะมันไม่มียี่ห้อนี้ นะครับ มาบิ๊กซีมินิจะมีนะครับ และมันก็จะอยู่ตรงนี้นี่ไงผมบอกแล้ว วันนี้มีกี่ซองเดี๋ยว โอ้ วันนี้มีมีมีหลายซองทุกคนนะครับ อ่าเหมาก่อน ซองวะเนี่ย อ่าสามสี่ห้าห้าซอง ห้าซองเท่าไหร่ นะครับ อืม อันนี้มัน ห้าซองนะทุกคน อ่า อันนี้เอาเอาไปให้เจ้ามอมนะครับเพราะว่าผมมาทีไรเนี่ยก็เหลือแค่ซองสองซองนะวันนี้โชคดีนะครับได้เจอห้าซอง เอาจัดไปนะฮะเจ้ามอมได้ห้าซองแหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ผมไม่ได้เอาตะกร้ามาซะด้วย เดี๋ยวระวางตรงนี้ก่อน โอเค ครับตอนนี้แมงกะบี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับนี่เตรียมอาหารเปียกให้เจ้ามอมนะฮะ เจ้ามอมยังไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัว นั่นน่ะเริ่มสงสัย นั่นน่ะดมดม เดี๋ยวใจเย็นแกะก่อนต้องแกะก่อน เออ อ้าว เดี๋ยวดิยังไม่ได้บีบเลย อืม อะไรมอมใจเย็นอย่าเพิ่งดิ โอ้น่าทางจะหิวจัด ค่อยๆเกณฑ์ห้ามงับมือเจ้าของ เดี๋ยว อืม นี่ครับทุกคน อืมเร็ว อืม เดี๋ยวดิใจเย็นใจเย็น บีบก่อน ถ้าเป็นหมาตัวอื่นต้องระวังนะเพราะว่าเวลาเราให้อาหารนะอย่าใกล้ฟันมันไม่งั้นเราจะโดนมันงับ แต่เจ้ามอมน่ะมันจะรู้ นะครับ อืม อืม พอไหม พอเปล่า ไม่พอเดี๋ยวให้อีกซอง อ่ะเดี๋ยวจัดให้อีกซองหนึ่ง นี่ครับทุกคน แป๊บแป๊บแป๊บ นะครับอีกซองหนึ่ง วันนี้ให้เบิ้ลสอง วันนี้โชคดีที่ได้ได้มาห้าซองนะ ก็เลยอีกสามซอง อืม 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 อาหารเปียกไม่ว่าจะแมวหรือจะหมานะครับมันชอบกินหมดนะครับ ถ้าเป็นอาหารแมวเลียแมวจะชอบแต่ว่าคราวนี้มันไม่มีหมาเลียนะ นะครับเนี่ยต้องระวังนะเมื่อกี้มันก็งับแต่ว่าเรา ไอ้มอมมันงับ งับค่อยครับ แต่เราก็ต้องระวังเวลาให้อาหารนะอย่าให้ใกล้ปากมาก อืม รีดจนไม่รู้จะรีดยังไงแล้วมอม อืม ครับแล้วก็มาต่อด้วยอาหารเม็ดนะครับ อาหารเม็ดมอมมา ข้างบน ให้อาหารเม็ด ให้พอประมาณทุกคน อย่าให้เยอะ ให้เยอะมันกินเหลือแล้วบางทีมดมันขึ้น กินทั้งเปียกด้วยกินทั้งเม็ดด้วย แซ่บหลายใช่ไหมมอม อืม อืม ก็ผมก็ให้อาหารเจ้ามอมเนาะตอนนี้ผมก็เดี๋ยวจะ ซักผ้าตากนะครับรีบตากเพราะว่าแดดกำลังดีเดี๋ยว ช่วงบ่ายไม่รู้อะไรยังไงเดี๋ยวฝนตกขึ้นมาเดี๋ยวไม่แห้งนะครับทุกคน โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ